สวัสดีครับ เช้านี้อาหารเช้าเป็น meesiam ครับผม meesiam ร้านมาเลครับผม มาจากร้านค้ามาเล ดูเส้นครับ meesiam นี่ก็เซียมน่าจะเป็นสยามนะครับ meesiam Pagi sarapan meesiam. โอ้ย ไข่สวย โอ้ โอ้ ว้าว น้ำซุปจะออกเผ็ดๆ หวานๆ เปรี้ยวๆ ครับผม นี่คือ meesiam ของแท้เลยครับ เปรี้ยวหวานเผ็ด Tolonglah makan. Nah, try. จะมีเต้าหู้ชิ้นเล็กๆ เต้าหู้ทอด นี่ รสเด็ดจะอยู่ตรงนี้ครับ จะออกแบบเหนียวๆ นิดนึง จะมีถั่วลิสงด้วยครับ อร่อยมาก ร้านมาเลครับผม เป็นร้านมาเล แล้วก็มาเลทำด้วย อร่อยครับผม Ini daripada merujuk kedai, kedai buat sendiri, sedap-sedap. Mee siam. Coming breakfast eat mee siam. This I bought from Malay shop, original Malay, they make very nice, so delicious, so good. This one called mee siam นะครับ meesiam ก็คล้ายๆ หมี่สยามนั่นแหละครับ สยามน่าจะเมืองสยามนะ แต่ที่ทางที่เป็นว่าเซียม เซียม ถ้าเซียมก็เป็นสยาม ก็ถ้าแปลเป็นก็เป็นคนไทย ประมาณนั้นนะครับ แต่นี่อร่อย.